สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะแจ๋วจะพามากินกุ้งกันค่ะ
ส่วนน้ำจิ้มนะคะ วันนี้แจ๋วจะทำเป็นปลาร้าซีฟู้ดค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามากินอร่อยๆด้วยกันค่ะ
ปลาร้านะคะ แจ๋วใส่น้ำจิ้มปลาร้าค่ะ คุณขามาค่ะ
Oh, I can made it. Wait, Mommy, I can made it. What I made it.
<laughs>
Da-da.
น้ำจิ้มปลาร้าซีฟู้ดจ้ะทุกคน กุ้งตัวไม่ใหญ่มากนะคะทุกคน แต่ว่าน้ำจิ้มฉ่ำมากค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดปลาร้านะคะ ซีฟู้ดด้วย แจ๋วก็ใส่ปลาร้าด้วยค่ะ ฉ่ำๆเลยทุกคน ฉ่ำๆเลยจ้า น้ำจิ้มหก เขาฉ่ำมากค่ะทุกคน ฉ่ำมากทุกคนค่ะ มาจ้า
E B C D E F G H I J K L M Q R S T U V W.
ผักสลัดแก้วค่ะ กรอบมากทุกคนค่ะ ความนัวของน้ำจิ้ม นัวมากค่ะทุกคน ปลาร้าซีฟู้ดนะคะ เผื่อมีคนอยากรู้ว่า ปลาร้าซีฟู้ดเป็นยังไง ก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยนะคะทุกคน แต่ว่าแจ๋วเติมน้ำปลาร้าเข้าไปด้วยค่ะ ร่างกายต้องการปลาร้าค่ะ มาจ้า ผักกาดแก้วนะคะทุกคน กินกับน้ำจิ้มอร่อยมาก ทุกคนค่ะ เข้ากันมากๆเลย เดี๋ยวแจ๋วจะขออนุญาตไปเก็บผักแพรวสักครู่นะคะ ทุกคนค่ะ จะบอกว่า ผักแพรวนะคะ กินกับอะไรก็อร่อยค่ะทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็ นี่เลยจ้า <laughs> อร่อยมาก ผักแพรวใส่ไปด้วยทุกคน มาจ้า คำโตๆเลยค่ะ จะใส่ปากได้ไหมเนี่ยทุกคน นะคะ มาจ้า น้ำจิ้มฉ่ำๆนะคะ ผักแพรวจ้า มาค่ะทุกคน มีใครเป็นบ้างคะทุกคน กินทีไรนิ้วก้อยชอบกระดกทุกทีเลยค่ะ บางทีเราลืมนะคะ นิ้วก้อยนี่ชี้กลางไปทั่วเลยค่ะทุกคน เหมือนเขาตัวเล็กนะคะ แต่เล็กพริกขี้หนูค่ะทุกคน คือเล็กแล้วอร่อยมากๆ ผักแพรวกินกับอะไรก็อร่อยจริงๆค่ะทุกคนค่ะ กินกับขนมจีน ก็อร่อย กินกับ เมี่ยงตะไคร้นะคะ ก็อร่อย มากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ก็อร่อยอีกค่ะทุกคนค่ะ ทำให้เวลาเรากินอาหารนะคะ อาหารหอม ผักแพรวจ้า ผักกาดแก้ว กินอยู่นอกบ้าน แมลงวันได้กลิ่นความแซ่บนะคะ ก็ชอบตามมาค่ะทุกคน ผักหมดจ้า ทุกคนคะ เวลาที่แจ๋วได้กินอะไรอร่อยๆนะคะ แบบ กุ้ง แบบของอร่อยแบบนี้นะคะ คิดถึงแม่ค่ะทุกคน คิดถึงแม่อยากให้แม่ได้กิน เพราะว่าอยู่บ้านเราก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้กินบ่อยๆเนาะทุกคนเนาะ นอกจากเวลาพิเศษแบบวันเกิดปีใหม่เทศกาลอะไรอย่างนี้นะคะ แต่พอแบบ แจ๋วได้มาอยู่เมืองนอกอย่างเงี้ยอยากกินตอนไหนเราก็ได้กินอย่างเงี้ยค่ะทุกคนค่ะ แล้วมันทำให้เรานึกถึงคนที่อยู่ข้างหลัง ทุกวันนี้แจ๋วมีเงินแจ๋วก็จะส่งให้น้อยให้มากแจ๋วก็ให้ตลอดนะคะ บางทีแบบแจ๋วก็สั่งอาหารสั่งอะไรไปให้พ่อกับแม่กินที่บ้านนะคะ เพราะเราอยากให้เขาได้กินเหมือนเราอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนค่ะ นี่ คำสุดท้ายแล้วค่ะตัวสุดท้าย หมดแล้วค่ะทุกคน จิ้มซีฟู้ดปลาร้าแจ๋วก็ยังเหลืออยู่นะคะ จะบอกว่า น้ำจิ้มอร่อยมากทุกคนค่ะ น้ำจิ้มอร่อยมากจริงๆ น้ำมะนาวค่ะ แจ๋วหั่นมาเพราะว่าแจ๋วคิดว่าแองเจล่าเขาจะกินด้วยนะคะ แต่ว่าแองเจล่าบอกว่าไม่เอาแม่ ฉันไม่ชอบสีเหลือง ฉันไม่ชอบอันนี้นะคะ ถ้าแองเจล่าไม่ชอบนะคะ ก็จะเป็นหน้าที่ของแจ๋วทุกคนที่จะต้องกินนะคะ แต่แจ๋วพอเข้าใจนะทุกคนว่าทำไมเด็กเขาถึงไม่ชอบแตงโมสีเหลืองนะคะ เพราะว่าแตงโมสีเหลืองเนี่ยเขาจะมีความหวานไม่เท่ากับแตงโมสีแดงค่ะทุกคน เขาจะกรอบมากกว่าสีแดง สีแดงเขาจะออกนิ่มค่ะ เสียงมาแล้ว
Hello.
ไปไหนคะ
You eat a watermelon?
พ่อ
Is yummy?
นั่งไหม
Mm-hmm. I'll go with you. Yeah.
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีไง
Oh.
สวัสดีได้ไหมคะ ทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแจ๋วต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้แจ๋วและครอบครัวค่ะ เดี๋ยวเราเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วก็ทุกคนค่ะอย่าลืมกดติดตามให้แจ๋วนะคะ ขอคนละ1ไลค์อีกค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ